เอ้า ก็สอนกันนี้เถอะเนี่ย มันก็สอนกันนะสิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับ ใกล้บ้านเลยนะครับวันนี้ใกล้บ้านเลย อันนี้ไกลบ้านเลยนะครับไกลบ้านเลยใกล้ไกลใกล้ไกลใกล้ใกล้กันโอ้ใกล้ใกล้เอง พาลูกมาด้วยทีนี้วันนี้ โอ้โห กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหน้าเวทีแล้วก็ใน live stream วันนี้ครับ
ครับครับครับ
ขี่คอกันได้ขี่คอกันเลยจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
โอ้โห แม่เอ๋ยมาไกลยังเลยเนี่ย มาดูงาน ไปงานพรุ่งนี้ต่อพรุ่งนี้ได้ข่าวว่าเขาจะใส่ชุดลำไทยด้วย ใช่เห็นอยู่ ฮะ เรือกล้วยก็ไม่ร้องครับ ฝากบอกด้วยนะ ที่เขาจะรอมามาขี่เรือกล้วยพรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้ไปไม่ร้องเพลงนี้นะ โอเค เวลาเขานั่งเขาต้องเก็บพุงด้วยนะเธอรู้ตัวป่ะ ฮึบฮึบฮึบ
Put your hands up in the
What What you what you hands up is the man อยู่กับพวกเรา On The Run ในช่วง Sound Check ครับผมสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงหน้าเวทีจ้ะ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ Let's go ว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าเพิ่งคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามไม่ยิ่งใหญ่ตรงเนี้ย ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ สวัสดีครับ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้ รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่า พร้อมที่จะจำจะเหน็ดกว่านี้สักเท่าไรขอบคุณที่เธอนั้นเข้าใจดีๆ Let's go พร้อมที่จะจำเพื่อคำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอด้วยหัวใจตรงเนี้ย ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่เคียงข้างคือสิ่งสำคัญ โอ้ปิดไฟรั่วจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ดินแดนที่เรากลางว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่า เช็ควันเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง จะขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ดินแดนที่รกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่าจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นฝัน ชีวิตที่รกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันจะยากสักเท่าไรก็ไม่เป็นไร ขอแค่ยังมีเรา Thank you my mom. Hello hello hello. Check one. Check check check. Hey hey. หัดไลฟ์สดหรือยังหัดไลฟ์สดหรือยัง สีผมเพิ่งทำสีมาใหม่ครับ ดูดูพอพูดเรื่องทำสีผมปุ๊บโนหนึ่งเบะปากเลยครับ อ้อล้อแปลว่าอะไร อ้อล้อแปลว่าน่ารักน่าชัง ใช่ไหมล่ะ อืมเธอนี่อ้อล้อเก่งจังเลยนะ เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละ แต่เขาทำผมดีนะ แต่เขาไม่ได้เป็นคนทำ พนักงานเขาเป็นคนทำ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ชอบไม่เป็นไร เราชอบประกัน